เบน
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับพี่ภูริเป็น
เบนอยู่ไหนครับ
มาถึงปลายแล้วพี่
โอเคเบนหาอะไรกินแป๊บหนึ่งพี่กำลังรักษานวดรักษาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จ
<laughs> อ่า โอเคครับพี่
ชิวๆเดินชิวๆในเมืองก่อนเดี๋ยวพี่ไปรับพี่อยู่ในเมืองนี่แหละโอเค
ได้ได้งั้นเดี๋ ยวอยู่ในเมืองรอแล้วกันนะพี่
ครับ ได้ครับครับผม
โอเคครับพี่ครับสวัสดีครับ
ผมนั่งรถโดยสารจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาพักพิงที่อำเภอปายในช่วงเย็นของวัน เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ผมได้นัดแนะกับพี่ชายที่เป็นเจ้าถิ่นเมืองปาย
พี่มาใครครับ
พี่มาคนเดียวเลยมารับเบนซ์เลย
โอ้ขอบคุณมากพี่ พี่ไปทำอะไรมาครับเมื่อกี้
ฮะเมื่อกี้เหรอ
อ่า
เมื่อกี้ไป วันก่อนมอไซค์ล้ม
เอาเหรอพี่
เออ ขี่เอนดูโรล้มหนักเลย ชนหิน
อ๋อ
แล้วแขนมันเคล็ด
อ่า
แล้วก็ที่เนี่ยมี อ๋อนี่
นี่
เป็นมีพี่ที่เขา เปิดสปาแล้วเขามีอาจารย์ที่เป็นหมอเหมือนจัดกระดูกอะไรเงี้ย
อืมครับ
เขาก็ใช้วิธีแบบขูดเส้นขูดอะไร
อ๋อ
แล้วมันหายไม่หายมียกแขนได้ พร้อมไป ลุยอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้จะพาเบนซ์ไปเชือดอีกรอบหนึ่ง
เหรอ ดีเหมือนกันนะพี่ นี่ที่พี่ จะพาไปเนี่ยคือหมายถึงว่าไปขี่รถอีกแล้วใช่ไหมพี่
ฮะ ไม่ขี
อ๋อไปแบบสบายๆนะ
่ เออสบาย
<laughs> โอ้ใช่ป่ะ
เออ
หรือว่าเดินเดินเลยขี่
เฮ้ยเบนซ์มากับพี่มันมีทางสบายด้วยเหรอ
เออมันรู้สึกแบบแม่งแม่ง
ไฮไลท์ของมันคือหมูกระทะที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยเราจะขึ้นไปกินหมูกระทะบนนั้นกัน
ขึ้นไปดอยเพื่อกินหมูกระทะเหรอพี่
ก็ ใช่
เราเดินทางมาที่ภูริปาย รีสอร์ทของพี่ภูริที่อยู่ไม่ห่างจากถนนคนเดินของเมืองปายสักเท่าไหร่
เมื่อก่อนเนี่ยพี่ชอบปายมากมาแล้วมาพักผ่อนบ่อยก็เลยคิดว่าเฮ้ย
อ่า ครับ
ทำยังไงดีเราถึงจะมีธุรกิจอยู่ที่นี่นะอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยซื้อที่ดีกว่าก็เลย
อ่า อ่าอ่า
มีความฝันเหมือนเด็กๆอ่ะว่าเฮ้ยอยากมีที่อยากมีรีสอร์ทเว้ยอยากอะไรเงี้ย
เด็กๆฝันใหญ่เหมือนกันนะพี่นะพี่
ตอนนั้นก็ไม่เด็กมากแล้ว30แล้วตอนนั้นอ่ะ 30แล้ว
ได้ 30แล้วใช่ไหม อ่าอ่าโอเค
30 แล้วแล้วก็มาเห็นที่แปลงเนี้ยโหมันสวยมากเลยอ่ะถ้าได้เห็นตอนกลางวันหรือตอนเช้าอ่ะมันแบบ
อ่า เดี๋ยวรอเห็นกลางวันเลยแล้วโล่งขนาดนี้
มัน จะโล่งแล้วไม่เห็นภูเขาหมดเลย
อืม
จนมาถึงตรงนี้ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาก็เลยงั้นเขาลงทุนฝั่งซ้ายเนี่ยทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เราบริหารแต่เราไม่มีรั้ว
อืม ครับ อ่าอ่า
ต่อกัน แล้วบ้านทุกหลังพี่ก็จะบอกว่า
อ๋อ
เรื่องการตกแต่งบ้านเรื่องการออกแบบหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้เราเป็นคนจัดการเพื่อที่ว่าบ้านทุกหลังมันจะได้เหมือนมาตรฐานเดียวกันหน้าตาเหมือนโรงแรมใกล้เคียงกันที่สุดอะไรเงี้ย
อืม อืม อ๋อ
เหมือนกับว่าชีวิตการเดินทางที่ผ่านมาจะทำให้ผมได้มารู้จักกับพี่ภูริ นักแสดงและนักเดินทางที่คุ้นตากันในบ้านเรา ด้วยความอารมณ์ขันและเป็นกันเองของพี่ภูริทำให้วันนี้ผมมีที่พักดีๆ จากคำชวนที่ว่าถ้าผมเดินทางมาปายเมื่อไหร่อย่าลืมติดต่อมา ซึ่งในระหว่างการนั่งรถตู้จากแม่ฮ่องสอนขึ้นเชียงใหม่ ผมก็เลือกจะลงกลางทางที่อำเภอปาย เพื่อแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนพี่ชายในวันที่เงียบงันณปาย ซึ่งคงจะเป็นทิวทัศน์ที่แปลกตาณถนนคนเดิน ที่ในช่วงเวลานี้ดูจะไร้วี่แววของนักท่องเที่ยว แต่ก็เพราะอย่างนี้เองที่ทำให้การเดินทางมาปายในครั้งนี้ ดูจะผิดแปลกไปจากครั้งอดีต ทั้งบรรยากาศที่เคยได้สัมผัส และผู้ร่วมทางที่ดูจะอารมณ์ดีมากไปกว่าทุกวัน
มีปลาหมึกเหรอฮะ
หมด
ไม่มีหมดแล้ว
เรียบร้อย
เบิร์ดแล้ว
หมดแล้วเหรอฮะ
รู้เรื่อง
ปลามีปลาหมดเหมือนกัน โอ้ขายดี
ใจเย็น
เออ <laughs> คือซอยเลียบสนามบินเนี่ย
อ่า
คือไม่ว่าจะฤดูกาลไหนก็ตามเนี่ยเราจะเรียกตรงนี้ว่าดงพญาเย็น
มันเป็นชื่อที่นี่อยู่แล้วเหรอพี่
ไม่พี่ตั้งเองเพราะว่าพี่รู้สึกว่าแม่งเย็นมากอ่ะเบนลองยื่นมือออกมาดิ
อ๋อ อ่า
มันจะเย็นกว่าปกติประมาณ 1-2 องศา
อ่าเย็นเย็นเย็น แล้วพี่ก็ตั้งชื่อว่าดงพญาเย็น
เมื่อพวกก่อนแม่ขี่มอไซค์มาสมัยจีกับพี่แอนเนี่ยเขาจะกอดแน่นมาก
อ่า อ่า ก่อนพี่อ่ะ
ใช่ใช่กอดแน่นกอดหนาวมากเพราะตรงนี้เขาจะหนาวมาก
อ๋อ อ๋อตอนนั้นมามอไซค์อะไรพี่
แล้วเรา มอไซค์เล็กๆเลยมาสกูปปี้ไออะไรเงี้ยคือแบบมอไซค์เล็กๆเลยเนี่ยในตอนนี้จะเย็นสุดเลยนี่เลย
โอเค ง่ายๆอ่า
เนี่ยตอนนี้จะเย็นมากเลย
อ่า
เห็นป่ะมันเหมือนว่าทุกฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนเนี่ยตรงนี้จะเย็นกว่าปกติประมาณ
เออมันเย็นจริง ครับ
1-2 องศา
อ่า
ซึ่งแปลกมากแปลกมากพอไปที่บ้านก็หายหนาวอะไรเงี้ย
อ่า
แม่งแปลกดิ
พูดแล้วคิดถึงเมียเลยใช่ไหมพี่
คิดถึงเมียเลย
<laughs>
<laughs>
แต่ก็ต้อง FaceTime ไปหาอยู่ดีไหมพี่
ไม่แล้วไม่แล้วดึกแล้วดึกแล้ว
ดึกแล้วนะลูกลูกลูกนอนกันหมดแล้ว
เราหายตัวไปเลยดีกว่า เราก็บอกเมียว่าเราไม่ได้ออกไปเที่ยวไหน
อ๋อ อ่า
เราหลับไปแล้วตั้งแต่ 3 ทุ่ม
อ๋อ
แต่เขามารู้ตอนดูคลิปนี่แหละ
ใช่ใช่
หรือใครไปแท็กเมียกูตอนเนี้ยรู้แน่
แสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องมาที่ภูริปาย เช้าวันใหม่ที่ผมไม่แน่ใจว่ามานอนบ้านเพื่อน หรือกำลังนั่งชมวิวอยู่ที่รีสอร์ท5ดาว คงจะไม่บ่อยนักกับการเดินทางมาพักสถานที่หรูหราลักษณะนี้ กับ backpacker ที่เดินทางอย่างไร้แผนการ ที่แบกเป้เดินทางเข้ามาแทนที่จะเป็นกระเป๋าลาก เป็นสิ่งที่ผมทำตัวไม่ค่อยจะถูกสักเท่าไหร่ คงมีแต่จะต้องรอให้พี่ภูริตื่นแล้วค่อยไปหาอะไรกินกัน และเมื่อเวลา 8 โมงเช้าเจ้าบ้านก็ตื่น โดยมีพี่ธันวาเพื่อนของพี่ภูริมารอแต่เช้า ผมได้ยินแต่พี่ภูริพูดถึงแต่ว่าไม่ค่อยได้นอนหลับถึง 7-8 ชั่วโมงแบบนี้มานานแล้ว เป็นสิ่งที่ดูเหมือนกับว่าพี่เขาจะ active มากกว่าเดิมซะอีกในวันนี้ เรากระโดดขึ้นรถของพี่ธันวาเพื่อจะออกเดินทางไปยังดอยธง ดอยที่ผมเพิ่งเคยได้ยินชื่อเป็นครั้งแรกจากพี่ภูริ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกใจสำหรับคนที่เคยเดินทางมาปายแล้วอย่างผม ที่จะได้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้ยังมีดอยที่เราไม่รู้จักอยู่ ซึ่งเป็นดอยที่เราต้องขึ้นรถกระบะไปกับเจ้าหน้าที่ ในเส้นทางฝุ่นที่แปลกใหม่เกินกว่าที่ผมจะคิดไว้ ในฤดูที่น่าจะเรียกว่าแล้งที่สุดของอำเภอปาย ละอองของฝุ่น PM ลอยอยู่ใต้ของตีนดอย แต่เมื่อเราเริ่มลัดเลาะขึ้นไปยังยอดของดอยธง ละอองของฝุ่นก็ดูเหมือนจะเจือจางลงไป จนทำให้ระหว่างทางขึ้นไปบนยอดดอยมีอากาศที่บริสุทธิ์มากขึ้น บวกกับทิวทัศน์ที่เริ่มเป็นป่าเขาอย่างแท้จริง
ใกล้ถึงยังพี่
ฮะ
ใกล้ถึงยัง
ใกล้แล้ว
<laughs> ตอนขึ้นตอนหลังนี่ เสียวเหมือนกันนะพี่มันแคบอ่ะ
ชันนี่
นี่ก็เป็นผาแล้วอ่ะ
หน้าผาแล้ว
ระหว่างทางขึ้นไปยังดอยธงก็จะผ่านดอยเมี่ยงก่อน ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้เราได้แวะพูดคุยกับพี่เพชรผู้ดูแลในพื้นที่แห่งนี้
ก่อนโล้นๆใช่ไหม
เมื่อก่อนเป็นเขาหัวโล้นเป็นไร่ฝิ่น
อ๋อ
เป็นไร่ฝิ่นของชาวเขาอ่ะ
ที่เนี่ยแหล่งผลิตยาเสพติดของภาคเหนือเลยสมัยก่อนที่เนี่ย
เป็น หมื่นๆไร่เลย ตลอดถึงกิ่วลมปางมะผ้านั่นแหละ
ครับ
เนี่ยถึงดอยธงดอย360องศาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ปลูกหมดเลยครับ
แต่ก่อนรู้แต่ว่าปายนี่เป็นแหล่ง
แล้วพี่เพชรปลูกมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ไอ้ 51ครับเริ่มปลูกตรงนี้51แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ปลูกอยู่ปลูกลึกๆไปอีก
ก็น่าจะใช้เวลาหลายปีเลยนะพี่เนาะ
ก็ตั้งแต่ 51ตอนนี้64
ตั้งแต่ 51อ่ะ 10 กว่าปีอะพี่
10 กว่าปี
และก็ได้เวลาที่จะออกเดินทางต่อเพื่อเดินทางไปยังยอดดอยที่แท้จริง ซึ่งดูเหมือนจะเริ่มเห็นปลายทางอยู่ไม่ไกลเกินแล้ว
คือเมื่อก่อน ตอนผมเด็กๆอ่ะไอเห็นชาวบ้านที่มาเลี้ยงผีมาเซ่นไหว้เนี่ยเอาธงสีขาวมาปั
อ่า
กเยอะนะธงมันเยอะแล้วก็เรียกตามเห็นเราเห็นอะ
ครับ ครับ
เห็นธงดอยธงดอยธงเป็นความเชื่อของชาวเขา
อ่า
แล้วก็เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นคาราวานฝิ่นด้วยแล้วก็เป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดด้วย
อ๋อ
แล้วเป็นทางผ่านคนที่มาขอพรขอให้มันรอดประมาณนี้แหละ
อ๋อ
หมายถึงว่าขอให้ไม่ถูกจับวะ
นี่แหละ
อ๋อ
ในบางวันของการออกเดินทาง บางครั้งก็ดูจะไม่คุ้นชินไปด้วยเสียงหัวเราะ ที่ผมมักจะไม่ได้อยู่ฟากฝั่งของความสุขในลักษณะนี้ แต่ก็อาจจะด้วยผู้คนที่เราได้พบในระหว่างทาง ที่มักจะทำให้เราได้พบเจอกับบรรยากาศที่ไม่ชัดเจน บรรยากาศที่ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเราเป็นคนตัดสิน เหมือนกับการฟังเพลงใน playlist ของคนอื่น ที่แตกต่างไปจาก playlist ของเรา แต่เมื่อเสียงเพลงที่คุ้นเคยของเราดังขึ้นใน playlist ของคนอื่นแล้วมันก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่อดจะอมยิ้มไว้ไม่ได้ ผมคิดว่าหลายครั้งในการเดินทาง มักจะมีผู้ที่เฝ้ามองความรู้สึกของเราเมื่อไปถึงยังจุดหมาย และเก็บซ่อนความรู้สึกว่าเราจะเปิดเพลงเดียวกับที่เขาเคยรู้สึกหรือเปล่า ผมเดินทางมาถึงยอดของดอยธงในช่วงเวลาที่เสียงของลมเป็นเพลงประกอบบนยอดดอยซึ่งคงจะเป็นครั้งแล้วครั้งเล่าที่เราจะได้ยินเสียงแบบนี้บนยอดของภูเขาแต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าเราถึงชอบเดินทางขึ้นมาฟังเพลงเดิมๆและพบกับความรู้สึกเดิมๆซึ่งก็คงจะเป็นความรู้สึกที่ให้เราได้พักใจมากกว่าที่จะพักกายคงจะเป็นอีกหนึ่งความขัดแย้งของซาวด์แทร็กบนยอดเขาที่ทำให้ผู้คนบางกลุ่มมีพฤติกรรมเดินทางมาฟังบทเพลงเดียวกันในวันที่แตกต่าง
ที่นี่มาชอบไหม
ดีพี่แต่เสียดายนะวิวมันปิดไปนิดนึงแต่นี่มันก็คือเปิดกว่าข้างล่างเยอะแล้วนะขึ้นมาก็แบบโปร่งขึ้น
เออ ใช่ คือเบนซ์มาในช่วงที่พี่ว่าน่าจะเป็นช่วงที่อากาศเลวร้ายเกือบที่สุดแล้วแล้วเราก็ขึ้นมาตอนเที่ยง
อ่า อืม
คือปกติไม่มีใครเขาขึ้นมากันตอนนี้
<laughs> ตอนเที่ยงเหรอพี่
<laughs> เขาจะขึ้นมาตอนเย็นหรือไม่ก็เช้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่บุรีขึ้นมาบ่อยไหม
เออ พี่ขึ้นมาบ่อยนะ ปีนี้พี่ขึ้นมา4 ครั้งละครั้งกับมากับเบนซ์ในครั้งที่สี่พี่ชอบแต่ถ้าเบนซ์มาช่วงหน้าหนาวมันก็จะเป็นทะเลหมอกก็จะเห็นไกลถ้ามาช่วงหน้าฝนก็จะเป็นเมฆวิ่งผ่านเราอะไรเงี้ย
พา อืม อ่า
พี่รู้สึกว่าพี่ขึ้นมาทุกครั้งมันก็จะไม่เหมือนกันพี่ไม่เคยมาเจอบรรยากาศร้อนและแห้งแล้งแบบนี้เลย
อ๋อนี่คือ
นี่นี่
แห้งแล้งสุดแล้วอะ
นี่คือแห้งแล้งสุดละร้อนร้อนสุดละ
ใช่
พี่ว่ามันเจ๋งตรงที่ว่าเส้นทางที่มาด้วย
อืมอืมสวย
มันสวยขึ้นเรื่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆใช่
จากถนนที่เห็นขึ้นมานี่แบบเหมือนรถเราวิ่งมาคันเดียวอะ
ใช่ ทางมันสวยด้วยแหละจริงๆแล้วถ้าเผื่อคนที่ชอบแบบ
อ่า
เดิน trekking ก็เดิน trekking มาตั้งแต่ดอยเมี่ยงเดิน trekking มาเนี้ยก็สวยพี่เคยเดินมาเดินไปเดินกลับประมาณ3 ชั่วโมง2-3 ชั่วโมงเดินเที่ยวถ่ายรูปไปเรื่อยๆเลย
อืม เห็นพี่บุรีบอกมีอะไรหมูกระทงหมูกระทะ
ใช่
ตรงไหนเนี่ย
ตรงดอยเมี่ยง
อ๋อคือเราจะลงไปกินหมูกระทะตรงดอยเมี่ยง
คือเราไปกินหมูกระทะตรงที่เราจอดตอนแรก
อ๋อ
เขาเตรียมไว้ให้แล้วก็พี่เพชรเนี่ย เป็นหมูกระทะที่พี่คิดว่ามันอร่อยที่สุดในประเทศไทย อาจจะว่าเราเหนื่อยและหิวแต่ว่าพี่คิดว่าเออด้วยบรรยากาศแล้วก็น้ำจิ้มที่พี่เขาเลือกมา
อ่าโอเค ครับ
แล้วก็ ผักที่พี่เขาปลูกเองเออ
เออหิวเลยเนี่ยพี่
ไปไปแล้วไปหิว
คอแห้งแล้วด้วย
ไป
ตามที่สัญญาไว้ของพี่ภูริกับการเดินทางไปกินหมูกระทะที่อร่อยที่สุดในโลกของเขาซึ่งเคล็ดลับความอร่อยนั้นทำได้อย่างไม่ยากเย็นทั้งหมดของสูตรลับคือการเดินขึ้นลงยอดของดอยธงและลงมาพบกับหมูกระทะจานใหญ่ในอากาศที่เย็นชื่นใจบนยอดดอย และเมื่อท้องอิ่มก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางลงจากยอดดอยผมผู้ที่ผ่านทางและโดยสารรถพี่ๆเขาก็คงได้แต่นั่งสบายใจอยู่เบาะหลังรถและมีแต่ความคิดในหัวว่าจะติดรถใครกลับเชียงใหม่ได้แต่จะในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็ไม่สำคัญเพราะก็คงไม่มีอะไรมาผูกติดให้ชีวิตผมต้องรีบร้อนเดินทางคงจะเป็นข้อดีที่เราผูกปมไว้กับชีวิตให้น้อยที่สุดเพื่อรองรับข้ออ้างในชีวิตที่จะบอกว่าเราไม่มีเวลา ผมแวะพักที่คาเฟ่กับพี่ภูริและพี่ธันวา เป็นช่วงเบรกของวันที่เราได้พูดคุยกัน ว่าเราอยากจะเดินทางไปแช่เท้าที่โป่งน้ำร้อนท่าปาย อีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของอำเภอปาย ที่ผมก็ยังไม่เคยได้เดินทางไป ซึ่งครั้งนี้มากับเจ้าถิ่นทั้งที พี่เขาว่าดีเราก็ต้องเดินทางไปดูให้เห็นกับตา
แล้วดีจะสดชื่นเลย ส้ม
พี่มาแช่ที่นี่บ่อยไหม
พี่เหรอ
อ่า
มาบ่อยนะ
อ๋อ
เพราะว่า พี่เป็นโรค เล่นกีฬา
อ่า
แบบ extreme เยอะ แล้วพี่จะมีการบาดเจ็บเยอะ
อ่า เรียกว่ารถล้ม <laughs>
รถล้มบ้าง นิ้วซ้นบ้างเจ็บไหล่บ้างอะไรเงี้ยแล้วน้ำร้อนเนี่ยน้ำแร่เนี่ยมันช่วยได้จริงๆด้วยอุณหภูมิด้วยอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้เส้นเลือดมันคลายเปิดปิดเปิดปิดแล้วเลือดมันก็จะไปเลี้ยงตรงที่เราปวด
อ่า อืม
มันก็จะหาย
อืมแต่ปกติเขาก็ลงมาแช่ทั้งตัวเลยอย่างเงี้ยไหมพี่
แช่ทั้งตัวลงไปนอนเลยแล้วก็มันตรงนี้มันโชคดีว่ามันมีบ่อเยอะน้ำเย็นอยู่ตรงนี้
อ่า
เราก็จะร้อนประมาณสัก10 นาทีแล้วก็จะไปแช่น้ำเย็นสัก4-5 นาทีแล้วก็ร้อนเย็นร้อนเย็นอยู่อย่างเงี้ยประมาณ3
อ๋อ
รอบ
อ่า
สุดท้าย ป่วย <laughs> ชาวบ้านที่เนี่ยที่เป็นคนปายอ่ะเขาก็เข้ามาเพื่ออาบน้ำร้อนหน้าหนาวเนี่ยเขามากันเต็มเลยนะ
<laughs> ยังร้อนเลย
หนาวหนาวเพราะบางบ้านเขาไม่มีน้ำร้อนไง
อ่า เออมันอย่างนั้นน่ะโดนเลยอ่ะใช่
เขาก็มาแช่น้ำร้อนที่เนี่ยใช่
ครับ
หนาวหนาวบางทีมาเช้าเช้าเนี่ยควันขึ้นจากตรงเนี้ย
อืมครับ
แบบเป็นไอเลย
อืม
ใช่
แล้วเดี๋ยววันนี้พี่ภูริจะไปไหนต่อป่ะพี่
วันนี้ไม่น่าไปไหนแล้วครับก็
อ๋อ
คิดว่ากลับไปที่ภูริปายแล้วก็น่าจะกลับ อาจจะลงเชียงใหม่วันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้กำลังคิดแต่น่าจะวันนี้
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่ถ้าพี่ไปเชียงใหม่เบนจะติดรถไปด้วย
ได้ ไปได้
<laughs> โอเคนะ
เออแต่เราก็กินข้าวก่อนแล้วก็ไปแต่ว่ามีแม่ยายที่ไปด้วยนะ
อ่า อ่า
ก็คงจะเป็นการเดินทางแบบเลยตามเลยเช่นเคยที่ผมเคยได้ผ่านมา กับการได้แวะพักบ้านของพี่ชายที่เราคงจะต้องได้เจอกันอีก ซึ่งคงจะเป็นการจากลาที่ยังค้างคาไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ในช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์ลับฟ้า